สวัสดีครับ ก็พบกับบ้านสวนชมไผ่หวานกับลุงจุ่นอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปตัดหวายนะครับ พอดีมีลูกค้าสั่งนะครับ เขาสั่งจำนวน200 บาทนะครับเขาก็สั่งเรื่อยๆครับอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับ คือเขาจะสั่งไป ทำกับข้าวขายนะครับ ก็ร้านก็อยู่ที่บึงโขงหลงนะครับ ก็พรุ่งนี้ก่อนไปทำงานก็จะแวะเอาหวายไปให้เขานะครับ ร้านที่สั่งคือร้านชนิดลาบเป็ดนะครับ ซึ่ง หลักๆเขาก็จะขายลาบเป็ดนะครับ แต่ก็มีทุกอย่างนะครับ อาหารตามสั่งทุกอย่างนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารอีสานนะครับ ซึ่งเมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือแกงหวายนะครับ ในการตัดหวายนะครับสไตล์ผมนะครับ สไตล์ลุงจุ่นก็ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็จะมี มีดครับมีดสำหรับตัด ส่วน อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเสียม แล้วก็พร้อมกับค้อนนะครับค้อนตอกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับที่ ขาดไม่ได้ก็คือถุงมือนะครับ หวายก็รู้กันอยู่ว่ามีหนามนะครับ ถ้าแทงเข้าไปแล้วปวดมากนะครับ ก็ต้องป้องกันไว้ก่อน และถ้าร้อนๆแบบนี้ก็ต้อง เอาน้ำดื่มไปด้วยนะครับ น้ำดื่มไปด้วย200 บาทก็จะประมาณ 40 ต้นนะครับ เพราะว่าผมขาย 4 ต้นต่อ 20 บาทนะครับ ก็200ก็จะประมาณ40 ต้นพอดี ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับคะกันไปนะครับ ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหน้าแรงๆแบบนี้ก็จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ถ้าเป็นหน้าฝนก็ หวายจะเจริญเติบโตดีนะครับ ก่อนจะไปตัดก็อย่าลืมนะครับ รับมีดรับเสียมให้ดีๆนะครับ เพราะว่าต้องใช้ความ คมนะครับ ถ้าไม่คมก็ มันจะตัดได้ออกมาไม่ดีนะครับ ถ้าเดินมาหลังบ้านนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยกอหวายนะครับ อย่างเช่นกอนี้นะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ที่ต้นขนุน ก็จะมีกอหวายอยู่เต็มไปหมด หวายนี้ก็เกิดขึ้นเองครับเพราะเกิดจาก นกนะครับ กินผลแล้วครับ ผลแล้วก็ อุจจาระไปทั่วนะครับ มันก็จะเกิดเองขึ้นมานะครับ ครับ อย่างเช่น กอนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ ต้นหวายที่จะใช้ได้นะครับ ก็จะมีความยาวประมาณ1 ศอกนะครับ1 ศอกขึ้นไปนะครับ ก็2ต้นนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับ แต่เราไปดู ข้างในก่อนว่ามีต้นที่สูงกว่านี้ไหม ที่โตกว่านี้ไหมนะ นี่ครับ นี่จะมีหวายทั้งนั้นเลย นะครับ ต้นขนุนนะครับ นี่ ครับ ขนุนก็มีนะครับขนุนครับ น่าจะ อันนี้ตัดได้ครับอันนี้ตัดได้แล้วก็ทิ้งไว้สัก 2-3 วันก็น่าจะสุก ที่เห็นในท่อนี้จะเป็น <laughs> ผมทดลองปลูกผักหวานนะครับทดลองปลูกผักหวาน ก็ เดี๋ยววันหลังก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับ ก็จะรกไปหน่อยนะครับ นี่ครับ รกหน่อยอันนี้ให้น้ำครับ ให้น้ำวันนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ อยู่ใต้ต้นตะขบนะครับ อ๋อตรงนี้เยอะเลยครับ มีแต่ต้นที่ ใช้การได้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะเริ่มตัดเลยนะครับตัดแล้วค่อยมาดูผลงานนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะมีลูกเล็กๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใช้มีดตัด ไอ้ตรงนี้เลยมันก็จะทำความเสียหายนะครับก็เลยต้องใช้เสียมนะครับ เสียมก็จะแนบลงไป ลักษณะนี้ครับแล้วก็ใช้ ค้อนที่เราเตรียมไว้ ตอกนะครับ มันก็จะ ไม่สร้างความเสียหายนะครับแต่ว่าถ้าแม่นก็ใช้มีดก็ได้นะครับมีด แต่ว่าผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ มือเริ่มจะสั่นๆแล้วครับนี่ครับ ตัดออกไปแล้ว2อันนะครับอันนี้ก็จะยังอยู่เหมือนเดิมครับแล้วก็จะโตขึ้นมาแล้วก็ให้ผลผลิตต่อไปนะครับ นี้ ที่เราตัดนะครับก็ได้อยู่2ต้นครับ2ยอดนะครับ ก็ประมาณนี้ เมื่อเราตัดออกไปแล้วนะครับใบนะครับ ใบที่ใช้เราก็ต้องมากองไว้นะครับ ต่างหากนะครับเพราะว่ามันมีหนามนะครับ ก็จำกัดพื้นที่ไว้นะครับ ก็ไม่ต้องเผาก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะย่อยสลายของมันเองครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัดหวายนะครับจำนวน40ยอดนะครับนี่มัดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเสียเวลาในการ ตัดหญ้าไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปทำงานเดี๋ยวก็จะเอาหวาย ไปส่งที่ร้านเขานะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม บ้านสวนชมไผ่หวานกับลุงจุ่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย